ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ จากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมนะครับหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ ที่มีการจัดสร้างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมยังนำเสนอคลิปเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดอีกรุ่นเดิมนะครับ คือหลวงปู่ทวด หลังเตารีด เตารีดหลังท้าวเวสสุวรรณวัดห้วยมงคลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ ผมเคยรีวิวให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ยังมี ผู้ชมทางบ้านนะครับ อยากเห็นพระในสภาพเดิมๆที่ยังไม่เลี่ยมนะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วนี่ผมเลี่ยมพลาสติกไว้นะครับ อันนี้ผมจะเห็นให้ท่านผู้ชมได้เห็นสภาพที่อยู่ในกล่องเดิมๆนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลรุ่นนี้นะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ ที่ผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านมองข้ามไปนะครับ ครับ เพราะว่ามีประสบการณ์สูงนะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ครับ สร้างด้วยกันสองเนื้อนะครับ คือเนื้อฝาบาทนะครับ หรือว่าเนื้อทองเหลืองนะครับ กับเนื้อทองแดงนะครับ ครับสำหรับองค์แรกนะครับ ที่ผมจะชมนะครับ คือเนื้อฝาบาทนะครับ ครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ครับ สภาพเดิมๆนะครับ เป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับ บนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ ข้างหลังนะครับ เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ครับ ท้าวเวสสุวรรณนี้เป็น เทพอีกองค์องค์หนึ่งนะครับ ที่เป็นเจ้านายของภูตผีปีศาจนะครับ ครับ ภูตผีปีศาจกลัวนะครับ และเป็นเจ้าแห่งทรัพย์สินเงินทองนะครับ นำมาสลักไว้ในองค์หลวงปู่ทวดนะครับ เพื่อที่จะให้หลวงปู่ทวดองค์นี้ มีพุทธคุณทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ และเจริญด้วยหน้าที่การงานนะครับ ขนาดกระทัดรัดนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ หรือเนื้อฝาบาทนะครับ ข้างหลังมียันอักขระสี่ตัวนะครับ และเป็นรูปท้าวสุเวสสุวรรณนะครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับ ครับ ส่วนด้านหน้านะครับ จะเป็นรูปองค์หลวงทวดนั่งขัดสมาธินะครับ และที่สำคัญนะครับ ทุกองค์นะครับ จะชุบน้ำมันชาตรีของหลวงพ่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ จังวัดท่าสุงนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ซึ่งน้ำมันชาตรีนี้นะครับ เด่นในเรื่องเป็น น้ำมันมหามงคลนะครับ ครับ เขาไว้เจิมไว้อะไรนะครับ ท่านลูกศิษย์ลูกหานะครับ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำจะทราบดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ จึงเอกอุครับ มีพุทธคุณสูงนะครับ ทั้งด้าน แคล้วคลาดครับ ปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับ และทำมาค้าขึ้นนะครับ ครับ องค์ก็เป็นพระขนาดเล็กนะครับ เหมาะสำหรับผู้หญิงและเด็กนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ หรือว่าเนื้อทองเหลืองนะครับ ขอบข้างนะครับ จะเห็นรอยตัด ชัดเจนนะครับ องค์นี้ผมอยู่ในกล่องเดิมๆนะครับ สภาพยังไม่ได้เลี่ยมนะครับ ผมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ครับเป็นพระดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีประสบการณ์สูงนะครับ กับผู้ที่มีพกติดตัวนะครับ ออกข่าวกันบ่อยๆนะครับ ในสภาพองค์นี้นะครับ แต่ก่อนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ตอนที่จัดสร้างนะครับ พร้อมทั้งกล่องนะครับ องค์นี้ราคาแค่ สี่สิบ บาทนะครับ ทั้งกล่องนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ครับไม่หลงเหลืออยู่ในวัดอีกแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเจอเจอที่ไหนให้เช่าหาเก็บได้เลยนะครับ มีให้เลือกสองเนื้อนะครับ คือเนื้อทองแดงและเนื้อฝาบาทนะครับ องค์ที่สองนะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมได้รับชมคือเนื้อทองแดงนะครับ ครับ นะครับ เป็นพระในสภาพเดิมๆนะครับ ครับสององค์นี้ผมเพิ่งเลี่ยมมานะครับ ยังไม่ได้เลี่ยมพลาสติกนะครับเพิ่งเพิ่งประมูลมาได้นะครับครับ คนในครอบครัวผมครับ ทั้งไม่ว่าลูกผมสองคนนะครับ และภรรยาและลูกหลานเนี่ยผมให้ห้อยรุ่นนี้กันทุกคนนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเป็นพระดีนะครับ ถึงจะเป็นพระใหม่นะครับ แต่เจตนาการสร้างนะครับ ของวัดห้วยมงคลนะครับ เจตนาการสร้างเพื่อที่จะให้คนนะครับ ทั่วไปได้มีพระที่เป็นมงคลพกติดตัวนะครับ และราคาที่ไม่แพงนะครับ ครับเจตนาการสร้างคือถือว่าเป็นเจตนาการสร้างที่ดีนะครับ เราจับต้องได้นะครับ และราคาก็ไม่สูงเกินไปนะครับ แต่ถ้าณปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเราไม่เห็นตามวัดนะครับ ไม่เหลือแล้วครับ เราก็ไปที่สนามพระนะครับ หรือว่าเราประมูลจากเว็บไซต์นะครับ องค์องค์องค์หนึ่งราคาประมาณหลักร้อยกลางๆนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ครับ และอีกสององค์นะครับ ครับ ผมเคยขององค์นี้ครับ ผมเลี่ยมให้ลูกชายผมห้อยนะครับ ครับนี่สภาพเดิมๆนะครับ ทั้งสององค์นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ ครับ อีกองค์หนึ่งนี่ครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ถือว่าเป็นพระดีนะครับ พิธีใหญ่นะครับ พิธีเสาห้านะครับ ผมจึงอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ เจอเจอที่ไหนนะครับ ให้เช่าหาเก็บไว้นะครับ เป็นของสิริมงคลนะครับ พกพาไปไหนอุ่นใจนะครับ เป็นพระใหม่วันนี้นะครับ ต่อไปข้างหน้าจะเป็นพระเก่านะครับ อีกสักสิบปีนะครับ ผมขอการันตีอีกหนึ่งเสียงนะครับ ว่ารุ่นนี้เป็นพระประสบการณ์นะครับ ครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมหามาไว้นะครับ ครับจับกับคลิปวันนี้นะครับ หลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลหลังท้าวเวสสุวรรณนะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ